บทที่ 8 ระบบสืบพันธุ์ Reproductive System ความแตกต่างระหว่างเพศปลา Sex Difference ปลาส่วนใหญ่มีการแยกเป็นเพศผู้และเพศเมีย ปลาบางชนิดสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่ยังมีขนาดเล็ก แต่บางชนิดสามารถแยกได้เมื่อโตจนถึงขั้นวัยรุ่น หรืออาจถึงระยะที่พร้อมผสมพันธุ์ ส่วนบางชนิดต้องรอให้ถึงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น ลักษณะเพศปฐมภูมิ Primary Sex Character ลักษณะเพศปฐมภูมิ Primary Sex Character คือลักษณะที่มีการแสดงออกอย่างเด่นชัดได้แก่ อวัยวะสืบพันธุ์ของปลาโกนาดเป็นอวัยวะของปลาที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ของปลา มีสองแบบคืออวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียเรียกรังไข่ และอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้เรียกอัณฑะ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนมาจากการที่ไม่แสดงเพศได้ทั้งสิ้นตั้งแต่แรกเริ่มเรียกว่า gonochorism ในปลาบางชนิดจะเป็นกระเทยคืออวัยวะเพศเจริญเติบโตทั้งสองเพศในตัวเดียวกันเรียกว่า True Hermaphroditism การสืบพันธุ์ของปลา Fish Reproduction ออกลูกเป็นตัวอาศัยอาหารจากไข่แดง Ovoviviparous ไข่จะได้รับการปฏิสนธิและเจริญอยู่ภายในตัวเมีย จนกระทั่งไข่ฟักออกมาเป็นตัวแล้วจึงคลอดออกมาซึ่งคล้ายกับ viviparous แต่ที่ผิดกันก็คือลูกปลาเจริญเติบโตโดยอาศัยจากถุงไข่แดงที่ติดอยู่กับไข่แดงแต่ไม่ได้รับอาหารจากแม่และเมื่อครบกำหนดก็จะออกมา เช่น ปลากระเบนจมูกวัว ปลากระเบนนกปลากระเบนผีเสื้อ ภาพที่ 8.12 และ 8.13 เป็นต้น กลุ่มปลากระดูกอ่อนเหล่านี้เป็นกลุ่มปลาที่ออกลูกในจำนวนน้อยเพียง 1-2 ตัวต่อครั้ง ดังนั้นจึงค่อนข้างเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ลักษณะเพศทุติยภูมิ Secondary Sexual Character เดือยครีบท้อง Clasper หรือ Myexopterygia พบในปลากระดูกอ่อนทั้งปลาฉลามและปลากระเบนส่วนของขนาดขึ้นอยู่กับอายุและชนิดของปลาอวัยวะนี้มีเป็นคู่อยู่ด้านในของครีบท้อง มีลักษณะเป็นเดือยเล็กๆเรียวยาวภายในมีท่อติดต่อกับอัณฑะโครงโคนเวลาใช้จะใช้อวัยวะทั้งคู่ประกบกันเป็นท่อสำหรับส่งเชื้อตัวผู้แล้วสอดเข้าไปในช่องเพศของเพศเมียส่วนใหญ่ส่วนปลายของเดือยจะขยายออกคล้ายร่มเพื่อช่วยในการยืดกระซับจนกระทั่งปล่อยน้ำเชื้อแล้วเสร็จ